โปรดทราบว่าขณะนี้ธนาคารหน่วยความจำวิญญาณกำลังเปิดใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากม่านแห่งการหลงลืมความจำทั้งหมดถูกเปิดออกและจิตวิญญาณของคุณเมื่อรวมเข้ากับโมนัสของคุณ กลุ่มวิญญาณและ I am Present ที่ทรงพลัง จะเริ่มจดจำมันเป็นบ้านในกาแล็กซี่ที่แท้จริงและพบกับครอบครัววิญญาณที่แท้จริง ในระดับสากล ขณะนี้ฉันกำลังประสบกับสิ่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าฉันจะจำได้ด้วยการตื่นตัวอย่างเข้มข้นแต่ตอนนี้กำลังก้าวไปสู่ระดับใหม่โดยสิ้นเชิง เมื่อเราเข้าถึงความหลากหลายมิติพวกเขาสามารถสื่อสารกับเราได้ในขณะที่เมื่อก่อนแม้ว่าพวกเขาจะสื่อสารเราก็ไม่เคยได้ยินพวกเขาหรือมองเห็นพวกเขาด้วยตาภายในของเราเนื่องจากมีม่านบดบังอยู่เพื่อป้องกันสิ่งนี้พวกเขามักจะต้องปรากฏในความฝันหรือนิมิตของคุณเพื่อให้ความมั่นใจแก่เราแม้ว่าเราจะพบกับพวกเขาเสมอเมื่อเราหลับก็ตาม ด้วยเหตุนี้ประสบการณ์ความรักและการถูกรักในทุกระดับ ก็จะตามมาเช่นเราไม่สามารถสัมผัสถึงความเป็นคู่แบบเก่าและความหนาแน่นแบบเก่าได้เพราะนี่คือความรักในมิติที่สูงกว่าที่ซึ่งความรักมีอยู่ตลอดเวลาและที่ซึ่งทุกจิตวิญญาณได้รับอิสรภาพในการแสดงออกอย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและเปิดเผยและรู้ว่าจะปลอดภัยเสมอที่จะทำเช่นนั้นสำหรับตอนนี้ความรักไม่มีเงื่อนไขหัวใจอ่านใจวิญญาณอ่านวิญญาณและไม่จำเป็นต้องมีคำพูดเพราะคนเราสื่อสารทางกระแสจิตได้และด้วยเหตุนี้การโกหกจึงไม่มีอยู่จริง สำหรับฉันประสบการณ์ของความรักเช่นนี้เป็นสิ่งที่ฉันโหยหามาโดยตลอดตั้งแต่แรกเกิดและไม่เคยพบบนระนาบของโลกและในที่สุดก็ได้สัมผัสมันแล้วแต่ฉันจำเป็นต้องเปลี่ยนก่อนและเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขจากนั้นจึงรักคนอื่นๆก่อนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและทั้งหมดนี้สามารถแสดงออกมาเป็นรูปและเป็นอยู่ได้ เพราะแท้จริงแล้วทุกเส้นทางล้วนมุ่งสู่ตนเองจิตวิญญาณภายในของคุณและถ้าคุณเลือกที่จะคงอยู่ในความเป็นคู่หรือเลือกที่จะก้าวข้ามมันในตอนนี้ในที่สุดและเป็นจิตวิญญาณแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขแท้จริงแล้วคุณเป็นอย่างนั้นที่ไม่มีการตัดสินตนเองและผู้อื่นอีกต่อไปแค่รัก และเมื่อเห็นผู้อื่นโดยไม่ตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์แต่เพียงส่งความรักและคำอวยพรให้พวกเขา ฉันมักจะพบว่าตัวเองแทนที่จะทะเลาะวิวาทซึ่งกลายเป็นเพียงคำแสลงในท้ายที่สุดกลับเป็นเพียงการเป็นศูนย์กลางและให้พรพวกเขาอย่างเปิดเผยด้วยความรักและความรักปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อเราหยุดอยากจะเป็นคนถูกและหันมารักแทนลื่นไหลและจริงใจ ยิ่งคุณอวยพรผู้อื่นโดยเฉพาะผู้ที่ท้าทายคุณมากที่สุดความรักที่คุณส่งให้พวกเขาไปมากเท่าไรผลตอบแทนของคุณก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นในกรณีเช่นนี้บุคคลจะอวยพรผู้อื่นและส่งความรักโดยไม่เรียกร้องสิ่งใดตอบแทนหรือคาดหวังสิ่งนั้นแทนที่จะปล่อยมันไปและเป็นเพียงแหล่งแห่งความรักและพระพรมาสู่โลก เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อตัดสินแต่แทนที่จะถือดาบ แห่งความจริงและยืนอยู่ในดาบนั้นในขณะที่ใจของเรา ยังคงเปิดกว้างและเต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เราไม่รู้ว่าทำไมพี่ชายหรือน้องสาวของเราจึงเลือกเส้นทางที่แน่นอนความจริงแล้วมันไม่ใช่กงการอะไรของเราเลยธุรกิจของเรามุ่งเน้นไปที่การเรียกและจุดประสงค์ของเราขณะเดียวกันก็ยอมให้ผู้อื่นทำและเป็นแบบเดียวกันด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สามารถดำเนินชีวิตตามความจริงหรือยืนหยัดเพื่อตนเองได้ไม่มันหมายความเพียงว่าแม้ในการยืนหยัดและดำเนินชีวิตตามความจริงเป็นคนมีวิจารณญาณคนเราก็ยังสามารถละเว้นจากการตัดสินได้ ในการตัดสินและการบังคับใช้กฎหมายของโลกใหม่จะไม่จำเป็นอีกต่อไป นั่นคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และเป็นพรในครั้งนี้ เป็นการกลับมาของยุคแห่งความรัก โดยจูดีคูเซล